สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC พเนจรหาอยู่หากินสุผู้สุคนครับ มื้อนี้พรานพเนจรสิพาพี่น้อง มาหาเลาะยิงปลาครับ สิเป็นจั่งไส กะไปติดตาม ลุ้นชมกันเบิ่งครับพี่น้องสิหมานบ่หมานครับมื้อนี้ สิพอได้ตำแจ่วบ่ครับ ไปลุ้นกันนำกันเลยครับ บรรยากาศครับพี่น้อง
ป่าช่วง บด ตอนนี้
น้ำดงน้ำปลาครับ
น้ำสีนี่
น้ำมันขุ่นเนาะ ย่างหาหมายครับพี่น้อง ช่วงนี้น้ำมันก็ ยังบ่ทันได้ใสดีปานใดครับพี่น้อง มันยังเป็นช่วงปลายๆฝนอยู่ครับ ต้องท่าอีกจักหน่อยครับจักประมาณ ต้นเดือนพฤศจิกา น้ำก็สิเริ่มใสครับ หมายเราก็สิ หาบ่ยากครับ เป็นตาเห็นบ่ น้ำมันขุ่นครับพี่น้อง ได้หมายขึ้นแล้วครับพี่น้อง จักสิเห็นบ่เห็นดอกครับน้ำมันขุ่นครับพี่น้อง ต้องลองเบิ่งครับ ครับพี่น้องตอนนี้เราก็ได้หมายที่เราสิยิงขึ้นยิงปลาแล้วครับ ไปชมบรรยากาศรอบๆเบิ่งครับพี่น้อง ลุ้นนำกันครับ บรรยากาศครับทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง ไปเฮาเดี๋ยวเฮาไปลุ้นนำกันครับพี่น้อง สิหมานบ่หมานมื้อนี้ ถือบ่น้อพี่น้อง ลุ้นนำกันครับลุ้นนำกัน โอ้ถืออยู่ครับถืออยู่ครับ ปลานิลหน่อยครับปลานิลหน่อย โอ้ใส่กลางหัวเลย แต้มแรกครับแต้มแรกพี่น้อง มันหมานครับมันหมาน ซ้ำฝ่ามือเลยครับพี่น้อง แต้มแรกครับพี่น้อง ไปครับพี่น้องลุ้นนำกันครับมาอีกแล้วมาอีกแล้ว ถือบ่น้อพี่น้อง แต้มสองครับมาลุ้นกันพี่น้อง โอ้มันอวยหลังให้สิถือบ่น้อ พลาดพี่น้องพลาด บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังมาลุ้นกันใหม่พี่น้อง เมื่อกี้พลาดครับพี่น้อง เดี๋ยวเรามาลุ้นกันใหม่พี่น้อง จังหวะยิงมันอวยหัวพอดีครับ ก็เลยบ่ถืก ถือว่าน้อพี่น้องมาลุ้นกันครับพี่น้อง โอ้พลาดอีกแล้ว เมื่อกี้มันยังทันได้ขึ้นดีครับพี่น้อง ผมฟ้าวยิงคักโพด ย้านมันหนีไหมครับ ก็เลยฟ้าวยิง ลูกดอกก็เลยบ่ถืกตัวปลามันเปิ้นครับ ถืกบ่พี่น้องถืกบ่มาลุ้นกันพี่น้องพี่น้อง แต้มสองครับแต้มสองอุ้ยถืกอยู่ดิ ถืกอยู่ครับพี่น้องถืกอยู่ โอ้แต้มสองแต้มสอง พอได้ตำป่นแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ โอ้ อย่างน้อเสือคือพันกันแบบสิน้อพี่น้อง แต้มสองครับแต้มสองพี่น้อง มันหมานครับมันหมาน พอได้ตำป่นครับมื้อแลงนี่ อุ้ยว่ามันสิบ่ถือแล้วพี่น้อง แดดมันสิเบิดแล้วไหมครับพี่น้อง ผมก็เลยตัดสินใจยิงเลย มันทันได้ขึ้นดีครับ แต้มสองครับพี่น้อง สองแต้มแล้วครับพี่น้อง ตะเว็นก็ใกล้สิตกดินแล้วครับ แสงก็เริ่มสิบ่มีแล้วครับพี่น้อง เราก็เหลียวหา ตัวปลาบ่ค่อยพ้อแล้วครับ เมื่อกี้มันมาเป็นฝูงนะครับพี่น้อง3ตัวพู้นนะครับ แต่ตัวบ่ค่อยใหญ่ครับ หุย เหลียวบ่ค่อยเห็นโตปลาแล้วครับพี่น้อง มันเป็นเงาครับ มันบ่มีแสงครับ หมายนี้มื้อหน้าต้องมาแก้มือใหม่แล้วครับ ต้องมาแต่เช้าๆครับ ครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ตะเว็นก็ใกล้สิตกดินแล้วครับ แสงก็เริ่มบ่ค่อยมีแล้วครับ เพราะว่าถ้าบ่มีแสงเราก็แนมบ่เห็นโตปลาครับพี่น้อง เดี๋ยวจั่งใดมื้อหน้ามื้อใหม่เราก็จั่งค่อยกลับมาแก้มือใหม่ครับหมายนี้สำหรับมื้อนี้เราก็สิไปสรุปผลงานกันครับ สรุปผลงานครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้2แต้มครับพี่น้อง ก็พอได้อยู่ได้กินครับ พอแล้วแลงครับ พอได้ไปตำป่น ตะเว็นก็ใกล้สิตกดินแล้วครับพี่น้อง จั่งใดก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงใจ ให้ช่องพเนจรหาอยู่หากิน ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังแรงใจ ให้พรานพเนจรได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปให้พี่น้องของเรามาได้เบิ่งครับ สำหรับมื้อนี้ก็บ่มีอิหยังหลายครับพี่น้องก็พาพี่น้องมาย่างเลาะทุ่งครับ เลาะป่าเลาะคลอง หากินง่ายๆครับตามสไตล์พรานพเนจร คลิปหน้าคลิปใหม่มื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับพี่น้อง